สบายดีตอนเช้าเด้อกินข้าวเด้อสัวไก่ต้มไก่ให้ตาเมฆ อันนี้ก็ไข่เพิ่นเพิ่นสิกินตัวนี้หรือสิกินตัวนี้ เดี๋ยวโปนคือสิอยากข้าวแล้วบาดนี้ มามากินนำกันเด้อแซ่บๆ ฮะ
บ่กินไข่
กินหยังล่ะ
กินเองโลดมา
เอ้า
กินน้ำดอก
<laughs> บ่กินไข่บ่บักหลาสิกินหยังกินไก่บ่กินตัวนี้ เออบักหลากินตัวนี้เออมามาเอออ่ะ กินซั่วไก่เอออยากซั่วไก่
มักกินของเผ็ด
ยำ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 เอา
จับ
บ่จับบ่จับ นี่ เออ
ได้บัดนี้เผ็ดบ่
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวตาเมฆเด้อ เออไข่เพิ่นบ่กิน แม่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอกเลยเบิ่ง บ่ได้เผ็ดน้อยเดียว อันนั้นเตรียมจอกอันนั้นมาเลยเด้อ จอกน้ำให้ตาเมฆเด้อ โอ้ยบักหลายอยากกินซั่วไก่บ่นี่ โอ้ยเอาแค่ก็แค่กับป้าไปไกลแท้ๆ พอนสดแล้ว อยากซั่วไก่ ไม่เสร็จ
น้อย
เออ
เวลาจะในกระเทศดิน
เดี๋ยวป้อนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยต้องป้อนหลานซะก่อนนะ กำลังว่าเพิ่นกินเนี่ยให้เพิ่นกินก่อน เห็นผักหอมแล้วก็สิบ่กินอีกเลยเนาะ <laughs> แบ่งไว้ให้ต่างหากแล้วได้องมันมีแต่ซีน ผัดบ่กินนี่อยากตัวนี้ อยากตัวมีหมกเพชร โอ้ยบักอ้ายเก่งอีหลี โอ๊ย ว้ายอื่นไว้เถอะเฮ้ย อื่นไว้แท้ นั่งลงนะอีแม่จะป้อนง่าย นั่งลงนั่งลง นั่งลงอย่ายืนลูก เออนี่นั่งเออเออนั่งนะนี่เออเก่งหลาย ไอ้สิยืนกินเข่านะนั่งกินลูก โอ้ยอยากกินสัวไก่ นั่น โอ้ยเก่งหลายชมเชยชมเชย ชมเชยชมเชยเบิ่งเอาเด้อลูกไผหลานไผเด้อ กินสัวไก่ได้เด้อเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> จากตำบักหุ่งมากินซั่วไก่ได้บาดนี้ อ้ำนี่เอ้ยเก่งหลาย <laughs> กินตำบักหุ่งเมื่อวานน่ะเพิ่นเพชรแห้งพี่น้องเพิ่นหายนางจริง <laughs> เพิ่นเพชรแห้ง เพิ่นหายเอื้อยได้เมื่อวานนี่ เย็นเลยแหละ โอ้ยเก่งเก่งเก่งสมเสยสมเสยบอกหลาแพงเลย ปาจ้ะ ดิดแม่ก็ติดแก้ม <laughs> เก่งแท้เด้สั่งมาเก่งแท้เด้ มามามาบ่ต้องไป มามามา อ้ำ ป้อนให้เพิ่นอิ่มก่อน กำลังเพิ่นกินนี่ป้อนอยู่ได้ เมื่อคืนนี่บ่ได้กินข้าวแลงนอนเลยเมื่อคืนนี่ฮะ เอา มาลูกมา มาเร็วเร็ว อย่าไปเฮ็ดอันนั้นมันเบื่อได้ดอกไม้อิหยังอันนี้นะ อย่าไปเฮ็ดอย่าบาย เอา พัม เออลูกข่อยอยากกินแนวนี้เด้อบาทนี้เด้อ <laughs> ของกินบ่เผ็ดสิบ่กินแล้วได้บาทนี้ได้ เพิ่นสิกินออมกินแกงกินหยังนำเด้อบาทนี้เด้อตามีอีกหน่อยนี่เด้อ นี่โอ้ยคักหลายเก่งเก่งบังอ้ายเก่ง ผู้เอื้อยนั่นบ่กินจักดีแหละเผ็ดนะ ให้กินข้าวก็บ่กินนางลุงเมื่อคืนนี่ ต้มไข่ให้3หน่วย ส่งโอวัลตินกินจอกเดียวนอนบ่กินข้าวเบิ่งไหม บ่ยากที่จะได้ข้าวหั่นนะ แม่มอนก็เมื่อยบอกลูกบอกหลานจักสิจั่งใด แต่มันเป็นหยังบ่อยากข้าว นางเคียงซื้อนมข้นมาแล้วก็ส่งโอวัลตินหั่นน่ะกินแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้ ก็บ่อยากข้าวแล้วบัดนี้ มาเบิ่งไข่ยังคือเก่า3หน่วยยังบ่ได้กินจักหน่วยเลย มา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 อย่าไปแลน โตโก้โคมจะน่ะก็ล่มนั่น โตโก้ก็ดื้อดื้อ มานั่งนี่มานั่งนี่แม่นี่มา กินข้าวแล้วจังย่าง นี่ บ่ต้องย่างกินข้าวนั่น กินอิ่มจังไป นั่นเว้าแล้วไปอีกแล้วบัดนี้ ฮะ มามุม ว้า หมดหลายคำเลยนะ มาเวลามา เอาไว้ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำให้ กินข้าวซะก่อนจังสิอาบน้ำให้ มาลูกมาเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย ข้อยก็อยากกินข้าวเด้อ มาถ่าที่เจ้านี่ดีได้ คือสิอิ่มแล้วกินหลายคำนะ กินหลายคำแล้วคือสิอิ่มแล้ว ซั่วไก่ก็แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานเด้อ กินข้าวนำแม่เด้อ อิ่มแล้วกินหลายคำนะ มาแม่ มาเร็ว มากินน้ำเร็ว ข้าวอิ่มแล้วกินน้ำ มา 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 นางเทียนก็ยังบ่อยาก มาเด้อลูกหลานคำแพง มา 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 อีแม่ มา มา มานี่มากินอีกคำหนึ่ง มาไว้ มาเร็วเร็ว เต้านมตัวหนึ่งเจ้าไปถิ่มใส่ละ หาใส่ก็บ่เห็น ไม่สดนะ แซ่บ น้ำมันบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดซั่วไก่ เพิ่นก็เลยกินได้ จื่อไว้ก็มัน แล้วมาหุงนำ คิดว่าสิบ่เผ็ด จะให้หลานกินนำเมื่อวาน ไปสั่งผัดไปถือมาเผ็ดโตนเผ็ดนะ โอ้ กินหูดับมิ่งๆ เด้อผู้ใหญ่จนสิตาย เชิญมาตาเมะ มา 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 ต้มเปื่อยคักอีหลีได้ ต้มไก่นี่ก็คักอีหลี ฮะ เจ้าบ่อยากบ่ คือบ่กิน
ท่านได้อยาก
อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ป้อนข้าวลูกหลาน โอเค บาย